ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ก็เป็นธรรมะยามค่ำคืน ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ำคืนวันจันทร์ ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ญาติโยมออกไป ทำงานกันหลายๆท่านนะ ก็ถือโอกาส พักกายพักใจ เรื่องราวจะหนักแค่ไหนในวันนี้ ก็ผ่านไปหมดแล้วนะ ถือโอกาสกลับเข้าสู่เส้นทาง เพียงแค่ มาฟังธรรมปฏิบัติธรรมร่วมกันเนี่ย ก็ค่อยๆกลับสู่เส้นทาง ให้ใจได้ สร้างความคุ้นเคยนะ สร้างความคุ้นเคยในการฟังธรรมปฏิบัติธรรม รักษาศีลเจริญภาวนานะ ด้วยใจที่อ่อนโยนนะ ใจที่อ่อนโยนก็ รู้เนื้อรู้ตัวได้ง่ายนะ มีสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นมาได้ง่าย รู้สึกตัวสบายๆอยู่นะ บางท่านถนัดรู้สึกถึงลมหายใจ ก็รู้สึกถึงลมหายใจ ด้วยใจที่อ่อนโยนนะ ก็จะค่อยๆกลับสู่เส้นทางธรรมนะ จะสงบหรือไม่สงบ ก็ไม่ว่าอะไรนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยระหว่าง นั่งสมาธิสงบกับไม่สงบเนี่ย ยิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นเลยคือการกลับเข้าสู่เส้นทางนะ ต่อให้โยมมานั่งไม่สงบทั้งบัลลังก์เลยนะก็คุ้มค่านะ หรือว่าจะสงบก็ตาม สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการกลับสู่เส้นทาง กลับสู่ เส้นทางธรรม สิ่งนี้ สำคัญที่สุดเลยนะ จะเกิดร่องวิถีใหม่ จากการฝึก จากการฝืน จนจุดหนึ่งจะเริ่มเกิด สมดุล สมดุลแห่งธรรมจะนำไปสู่จุดนั้น สำคัญที่สุดเลยนะ การที่ กลับสู่เส้นทาง สำคัญยิ่งกว่าสงบไม่สงบอีก จนวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเริ่มข้ามพ้นอะไรบางอย่างไป จะอยากนั่งสมาธิเองเลย จะไม่อยาก วุ่นวายกับโลก ต่อให้ไม่สงบก็มานั่งสมาธิ ต่อให้จะสงบไม่สงบก็นั่ง พอเริ่มก้าวข้ามอะไรบางอย่างได้แล้วนะ อย่างโยม มาฟังธรรมตอนเช้าตอนค่ำเนี่ย รู้สึกเป็นภาระไหมที่ต้อง ฝึกฝืนมาฟังธรรมปฏิบัติธรรมนะ ก็คงจะไม่นะเพราะมันเลยจุดนั้นไปแล้วเนี่ย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ จะนำไปสู่สมดุลแห่งธรรมที่จะเกิดขึ้น สำคัญที่สุดสำคัญยิ่งกว่าสงบกับไม่สงบอีก ต่อให้มาฟังธรรมและหลับก็ยังดี ยังดีกว่า ไปนอน เล่นอยู่ที่บ้านนะเป็นการสร้างความคุ้นเคยในการเข้าสู่เส้นทางธรรม สิ่งนี้สำคัญมากเลย ยกตัวอย่างสมมุติว่า พระเข้ามาบวชใหม่แล้วกันต้องตื่นแต่เช้า ตื่นมาก็โอ้ยทำไมต้องตื่นแต่เช้าจะมีเสียงบ่นแบบนี้อยู่ตลอดนะเสียงบ่นแบบนี้ บ่นบ่นบ่น ต้องมาสวดมนต์ตอนเช้านั่งคุกเข่านานๆบิณฑบาตก็เจ็บเท้า จะมีเสียงบ่นอย่างนี้ตลอดเลย สมมติบวชใหม่นะพระบวชใหม่พระนวกะบวชใหม่ ฉันก็หนึ่งมื้อ ระหว่างวันก็หิวก็มีเสียงบ่น มีข้อวัตรปฏิบัติมากมายก็จะมีเสียงบ่นอยู่ แต่ถ้าท่านทำไม่หยุดทำไม่เลิกทำไม่หยุดทำไม่เลิก ฝืนฝืนอดทนฝืนฝืน จะบ่นแค่ไหนก็ทำเหมือน เนี่ยโยมจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ขอมาฝึกนั่งสมาธิไว้ก่อนก่อนนอนก็ได้ถ้าไม่มีเวลาฝึกด้วยกันก็ก่อนนอนก็ได้ เนี่ยสำคัญยิ่งกว่าสงบกับไม่สงบอีก แต่เป็นการกลับสู่เส้นทางมันคือการสร้างร่องความคุ้นชินที่เดินในเส้นทางธรรม ถ้าพระท่านทำไปมากๆมากๆเข้ามากๆเข้าจนเสียงเนี้ยเริ่มดับลงเงียบไปเงียบไป พอเสียงเนี้ยมากขึ้นเช้าทำไมต้องตื่นต้องฝึกต้องฝืนกว่าจะลืมตาได้ ต้องใช้กำลังสติมากเลยนะที่จะไปคอยดับ อารมณ์เนี้ย หรือไม่ เดินบิณฑบาตก็เจ็บเท้าบ่นมากเลยก็ต้องใช้สติมากเลยเข้าไปดับอารมณ์ตรงเนี้ย ยิ่งกิเลสกำลังเท่าไหร่สติก็ต้องทำงานหนักเท่านั้นนะ แล้วถ้าท่านทำไปจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี จนเสียงนี้เริ่มเงียบลง เงียบไป สติที่ออกมาเยอะก็จะเป็นธรรมชาติ แล้วจุดหนึ่ง ท่านอยากจะตื่นขึ้นมา เดินจงกรมนั่งสมาธิด้วยตัวเอง เนี่ยแหละของจริงเลยล่ะทีเนี้ย พอก้าวข้ามตัวตนแบบนี้ออกไปได้หยาบๆลองคิดดูว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งนะ อยู่ๆอยากจะลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมาแต่เช้าโดยที่ไม่ต้อง มีใครเชิญไม่ต้องมีใคร เชิญว่าเดี๋ยวต้องตื่นต้องมีใครมาบังคับ ก้าวข้ามใจตัวเองได้นี่แหละนะสำคัญมากเลย อยู่ๆก็อยากจะตื่นแต่เช้าเลยนะตั้งนาฬิกา ตื่นแต่เช้าอยากจะมาเดินจงกรมนั่งสมาธิอยากจะมาสวดมนต์แต่ก่อนก็ไม่รู้ว่าจะมาสวดทำไมนะแต่ ก้าวข้ามจุดหนึ่งได้เสียงเนี้ยเงียบไป เดินบิณฑบาตก็เงียบ มีแต่ความเงียบทีนี้เสียงในใจเงียบหมด จากฝึกฝืนแล้วก็อยากจะออกไปบิณฑบาตด้วยซ้ำ ก้าวข้ามอะไรบางอย่างได้เนี่ยสิ่งนี้สำคัญมากเลยนะ ฉันก็ไม่มีปัญหาแค่มื้อเดียวก็อยู่ได้เสียงในใจเงียบหมด ทีนี้แหละสติสมาธิของแท้จะมาเองละ พอกิเลสเบาบางเท่าไหร่สติแท้ๆก็จะเริ่มเกิด จะเริ่มเข้าสู่สภาพ สมดุลแห่งธรรมสภาพที่ศีลสมาธิปัญญาอัตโนมัติไร้เจตนาจะเริ่มเกิดแล้ว จะเป็นการทำโดยธรรมแท้ๆแล้วทีนี้เพราะตัวตนที่คอยบ่นคอยที่ต้องมาฝึกฝืนถูกชำระไปมากแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ การเคลื่อนการอะไรก็จะเป็นสติสัมปชัญญะ เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติเห็นสภาพปรมัตถธรรม มีแต่สภาพธรรมที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นและดับไปจะเห็นธรรมตามความเป็นจริง แบบเป็นธรรมชาติเลยทีนี้ อันนี้ยกตัวอย่างพระสงฆ์แต่ถ้าญาติโยมถ้ามีใครสักคนหนึ่ง เนี่ยอาศัยการ เข้ามาในช่องวิถีบ่อยๆถ้ามีสักใครสักคนหนึ่งอยู่ๆฝึกฝืนฝึกฝืนไปอยากจะตื่นขึ้นมา เดินจงกรมนั่งสมาธิฟังธรรมแต่เช้าด้วยตัวเองนะโดยที่ไม่มีใครมาบอก อยากทำด้วยตัวเองเลยนะทีนี้แหละอันนี้แหละสำคัญมากเลย ตื่นแต่เช้ามาอยากจะมาฟังธรรมปฏิบัติธรรม นะตอนเย็นไม่อยากเปิดละ เปิดโซเชียลละอยากจะปิดด้วยตัวเองเลย ใหม่ๆก็ต้องฝืนใช่ไหม เฮ้ยโซเชียลนี่ก็เดี๋ยวพาดึงไปเรื่องโลกเยอะนั่งสมาธิไม่สงบ ต้องฝึกต้องฝืนต้องสู้กับใจตัวเองจนสู้เรียบร้อยแล้ว วางด้วยตัวเองเลยทีเนี้ยเขาวางด้วยตัวเองเนี่ย ไม่เอาละ ไม่อยากดูละ นั่งสมาธิดีกว่าสงบไม่สงบไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยแต่การกลับสู่เส้นทางเนี่ย เรื่องสำคัญที่สุด นะแล้วถ้าเขาสร้างความคุ้นชินแบบเนี้ย สร้างร่องใหม่ร่องใหม่ร่องในเดินในเส้นทางธรรม จน ก้าวข้ามอะไรบางอย่างได้ก้าวข้ามการฝึกการฝืนไปได้เนี่ย จะเริ่มสมดุลละ การใช้ชีวิตก็จะเริ่มเนียนไปกับโลก เนียนไปนะธรรมก็เนียนไปกับโลกใช้ชีวิตไปก็ไม่ไหล ไม่ไหลไปกับโลกเพราะรู้แล้วว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ นะกลับบ้านมาก็อยากจะมานั่งสมาธิเจริญภาวนาไม่ค่อยอยากยุ่งกับโลกแล้ว เป็นเองนะแบบนี้จะเป็นเอง อะไรที่เกิดขึ้นเองเนี่ย ก้าวข้ามอะไรบางอย่างได้ก้าวข้ามใจตัวเองได้แล้วอยากจะทำอะไรด้วยตัวเองไม่มีใครมาบังคับเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลย อยากจะนั่งสมาธิด้วยตัวเองเลยนะจะสงบไม่สงบก็ไม่ว่าอะไรนะแต่ สร้างวิถีใหม่อันนี้สุดยอดเลย จะเป็นเหตุปัจจัยให้ดำเนินไปสู่สมดุลแห่งธรรมศีลจนถึงวิมุตติที่จะเกิดขึ้นโฟลว์ไปตามธรรมชาติจะค่อยๆเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย อริยมรรคมีองค์8สัมมาทั้ง8จะค่อยๆถูกยกระดับขึ้นมาอันนี้แหละสำคัญที่สุดเลยนะ สิ่งต่างๆในโลกก็ล้วนเป็นของชั่วคราวนะ ไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริงเลย บ้านเรือนทุ่งนา ไร่นาที่มีที่ดินที่มี บ้านรถก็ล้วนเป็นของชั่วคราวนะเป็นของโลกโลกนะ ทรัพย์สินเงินทองก็ชั่วคราวแม้กระทั่ง ญาติสนิทมิตรสหายก็ล้วนเป็นสิ่งชั่วคราวนะก็ส่งเราได้แค่ เชิงตะกอนเท่านั้นนะ สิ่งที่จะเป็นร่องเป็นวิถีนั่นแหละที่จะติดตามไปในภายภาคหน้า นะ สร้างเหตุปัจจัยที่ดีไว้นะ เนี่ยถ้าสร้างเหตุปัจจัยที่ดีไว้เนี่ยอนาคตก็ถ้ายังไม่จบในชาตินี้ก็อาจจะมีร่องวิถีที่จะกลับมาเดินในเส้นทางธรรมอีก ถ้ามองในชาติใหญ่ถ้ามองในชาติย่อยเนี่ยการกลับเข้ามาแม้เพียงเล็กน้อย5นาที10นาทีเนี่ย มีคุณค่ามหาศาลเลยนะ มาทีละเล็กทีละน้อยเหตุปัจจัยก็จะก้าวเดินในเส้นทางเนี่ยได้ต่อเนื่องกันไป ยังดีนะได้มีโอกาสได้ก้าวเดินนะบางคนเนี่ย เขาเกิดในยุคสมัยพุทธกาลเนี่ย เกิดเป็นเศรษฐีร่ำรวยมากเลย มีเงิน80โกฏิเนี่ยชื่ออานันทเศรษฐีเนี่ยเกิดในสมัยพุทธกาลอยู่ เมืองสาวัตถีด้วยเนี่ยอยู่ใกล้พระศาสดานะ แต่ไม่ได้สร้าง เส้นทางธรรมไว้ไม่ได้สร้างร่องของ การเดินในเส้นทางธรรมไว้เนี่ยอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล มีโอกาส อยู่ใกล้วัดวารามก็ไม่ได้สนใจใฝ่ธรรมเพราะไม่ได้สร้างร่องไว้ เนี่ยจะเห็นเลยว่าการสร้างร่องที่ดีไว้เนี่ยสำคัญที่สุดแหละ ในภายภาคหน้าถ้าไม่ได้ ในภายภาคหน้าก็จะมีเหตุปัจจัยให้ได้พบพระพุทธศาสนาอีกและก็จะได้เดินในเส้นทางของตัวเองต่อไป แต่ถ้าผู้ที่ไม่ได้มีวาสนามาเลยเนี่ยอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลบางทีเจอพระพุทธเจ้าแล้วก็เหมือนอยู่ห่างๆนะ อย่างอานันทเศรษฐีเนี่ยท่าน รวยนะมีทรัพย์80โกฏินะ800ล้าน800ล้านสมัยนั้นก็ไม่รู้ว่าเทียบเป็นเท่าไหร่กับสมัยนี้นะ เขาเป็นผู้ที่ตระหนี่นะรวย ทรัพย์แต่ใจตระหนี่ เขาก็จะชวนพวกญาติญาติเขานะ ครึ่งเดือนเนี่ยจะชวนมาทุกคนเลยแล้วก็บอกว่าให้ประหยัดอย่าไปใช้ทรัพย์คือสอนให้ทุกคนตระหนี่ คือตัวเองตระหนี่แล้วก็ยิ่งไปสอนให้คนอื่นตระหนี่อีก อย่ายิ่งลูกเขาเนี่ยสอน3เวลาเลยให้ประหยัด เพราะทรัพย์หามายากให้ประหยัดไว้ อย่าไปใช้ทรัพย์ ให้ สอนให้ลูกตระหนี่ด้วยนะ ลูกเขาชื่อว่ามูลสิรินะมูลสิริ ส่วนของอานันทเศรษฐีเนี่ยก็สอนให้คนตระหนี่นะทั้งให้ญาติแล้วก็ให้ลูกตระหนี่ เขาก็มีทรัพย์สินเงินทองก็ไปฝังไว้ แถวบ้านอยู่5จุดไปฝังไว้อยู่5จุด ทีนี้ เขาก็ใช้ชีวิตไปนะจนวันหนึ่งเนี่ยเขา เสียชีวิตลง ด้วยใจที่ตระหนี่ใจที่เป็นอกุศลเนี่ย ก็เป็นเหตุปัจจัยให้เขาไปเกิดเป็น ลูกของจัณฑาล เกิดเป็นลูกของจัณฑาลขึ้นมา พอ ตั้งอยู่ในครรภ์เนี่ย ผู้เป็นแม่ก็เริ่ม จากพอรับจ้างได้เงินมาพอเลี้ยงชีวิตบ้างก็เริ่ม รู้สึกขัดสนนะทีนี้ก็ เริ่มรู้สึกว่าลูกเรานี่จะ นำภัยไม่ดีมาให้หรือเปล่ารู้สึกกิจการงานขัดสนไม่ค่อยมีใครจ้างงาน ทีนี้ก็ลามไปถึงพวกคนที่อยู่ด้วยกันนะ หมู่บ้านที่อยู่ด้วยกัน ชาวบ้านชาวจัณฑาลที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็เริ่มเดือดร้อนแหละตั้งแต่รู้ว่าตั้งครรภ์เนี่ย เดือดร้อนกันหมดเลยทุกคนเนี่ยเดือดร้อนกันหมดหาทรัพย์ไม่ได้เลย ติดขัดมาก คนเขาก็คิดว่าเนี่ยสงสัยลูกในท้องเนี่ย เป็นกาลกินีแน่เลยนะ เป็น ช่วงเวลาแห่งความเลวร้ายแน่เลยเนี่ย ก็เลยขับไล่ ผู้หญิงคนนี้ที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยออกจากสำนักของ ชาวจัณฑาลเลยให้ออกไป เลี้ยงชีพด้วยตัวเอง ผู้หญิงคนนี้ก็ได้ออกมาก็ได้ คลอดบุตรชายออกมา คลอดบุตรชายออกมา พอคลอดบุตรชายออกมาก็มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์มากเลยนะ ทั้งมือทั้งเท้าทั้งหูปากจมูกตา อัปลักษณ์พิการมากเลย เหมือนปีศาจ เนี่ยเหตุปัจจัยที่ทำไว้ใช้ชีวิต ตระหนี่ทรัพย์เนี่ย พอมาเกิดก็ มีรูปร่างอัปลักษณ์เลยนะเป็นเหตุปัจจัย ทีนี้ เขาก็แม่เขาเนี่ย พอลูกเกิดมาด้วยความรักลูกก็ต้องเอาลูกไป ขอทานด้วยเนี่ย พอเอาลูกไปขอทานด้วยเนี่ย แทบไม่ได้เลย ไม่ได้มีอะไรจะมาเลี้ยงชีวิตตนและชีวิตลูกเลย รู้สึกขัดสนไปหนักหนักกว่าเดิมอีก ทีนี้ก็เริ่ม ลองเก็บลูกไว้ที่บ้าน แล้วก็ออกไปขอทานด้วยตัวเอง ปรากฏว่าเริ่มมีคนมา ให้ทาน ทีนี้ก็เริ่มรู้แล้วว่าลูกเราเนี่ยสงสัย เป็นปีศาจร้ายแน่เลยนะนำเรื่องร้ายๆมาให้ พอตั้งแต่ตั้งครรภ์มาก็ชีวิตก็ แย่ชีวิตก็แย่ชีวิตคนในหมู่บ้านก็แย่กันหมด เป็นปีศาจร้ายแน่นอนเลยก็เลย ให้ลูกเนี่ย พอเริ่มลูกเริ่มโตขึ้นเริ่มโตขึ้น ประคองสักพักหนึ่งพอลูกเริ่มโตนะก็ให้ถาดใบหนึ่งแล้วก็ให้ไปขอทานเองแล้วกัน นะ เขาก็ไปขอทานเองนะลูก เด็กคนนี้ก็ไปขอทานเองนะ เขาก็เดินไปเดินไปอยู่ในเมืองเนี่ยแหละ เขาเริ่มระลึกชาติได้เขาเริ่มจำเส้นทางกลับบ้านได้เนี่ยเด็กระลึกชาติได้แล้วทีนี้เหตุปัจจัยเก่า เริ่มรู้แล้วว่าเนี่ย บ้านหลังเนี้ยเคยอยู่ เคยเป็นเศรษฐีในบ้านหลังเนี้ย ก็เริ่มเข้าไปที่บ้าน นะจะกลับเข้าไปที่บ้าน ทีนี้ ก็ไปเจอ พวกคนใช้เนี่ย คนใช้ของที่บ้านเนี่ย เขาก็เห็นว่าเป็นตัวประหลาดเนี่ยเขาก็ลุมทำร้าย แล้วก็ไล่ออกไป ไล่ออกจากบ้าน บังเอิญว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระนนท์ท่านเดินทางมาพอดีนะมาพบตอนบิณฑบาตตอนเช้าพอดีเนี่ย พระองค์ก็จะ ทราบเหตุทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ ให้พระนนท์เนี่ยไปตามลูกชายของ เด็กขอทานคนนี้ ที่ชื่อ มูลสิริเศรษฐีเนี่ยตอนนี้เป็นเศรษฐีไปแล้วรับมรดกต่อจากพ่อ ก็ไปตามมาเพื่อจะชี้ให้เห็นธรรมอะไรบางอย่างให้เห็นสัจธรรมอะไรบางอย่าง พอ ลูกชายมาแล้วประชาชนทั้งหลายมารวมตัวกันพระองค์ก็ได้ ตรัสบอกว่า เด็กจัณฑาลคนนี้ เขาระลึกชาติได้เนี่ย เขาจำบ้านของเขาได้เพราะว่าเขาเคย เป็นอานันทเศรษฐีเนี่ยเป็นพ่อของ มูลสิริเศรษฐีเนี่ย มูลสิริเศรษฐีก็ไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส พระองค์ก็ได้ให้เด็กขอทานคนนี้ ไปชี้ขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้5แห่งในบ้าน เด็กก็ไปชี้ได้หมดเลยขุดออกมาก็เจอทรัพย์หลุมนี้ก็เจอหลุม2หลุม3หลุม4หลุม5เจอทรัพย์หมดเลย ทีนี้ทุกคนก็เชื่อแล้วนะเด็กขอทานระลึกชาติได้ เพราะทุกคนก็เห็น สัจธรรมกันหมด ลูกมูลสิริเศรษฐีก็ ซาบซึ้งในธรรมนะ ตั้งตนอยู่ใน พระรัตนตรัยนะ เนี่ยก็ได้เป็น เรื่องราวสอนธรรมนะความตระหนี่ เนี่ยก็เป็นเหตุปัจจัยนะให้ สู่ความ ขัดสนนะขัดสนก็ไปเกิดใน กรณีทรัพย์ก็ไปเกิดอยู่ในตระกูลที่ไม่ดีนะไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองหล่อเลี้ยงชีพนะแล้วก็จะได้เห็นมิติอย่างหนึ่งถ้าไม่ได้สร้างร่องวิถีไว้เลย ต่อให้ อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลนะเกิดมาอยู่ กรุงสาวัตถีแท้ๆแล้วอยู่ใกล้พระศาสดาแล้ว อยู่ใกล้วัดวาอารามแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะ ตื่นขึ้นมาความมืดก็บังไปหมดความตระหนี่ก็บังไปหมด อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลนะแต่ถ้าเราเนี่ย สำคัญที่สุดเลยนะถ้าเรา ได้เริ่มกลับเข้าสู่เส้นทางนะ ต่อให้มานั่งสมาธิต่อให้จะฟุ้งทั้งบัลลังก์เลยนะ เรื่องเล็กโยมนะเรื่องเล็กนิดเดียวเอง สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือการกลับสู่เส้นทาง มันจะเป็นการสร้างร่องวิถี ไว้ ในภายภาคหน้าเมื่อไปเกิด ที่ไหนแห่งใดถ้ายังไม่จบจะมีเหตุปัจจัยให้มา ก้าวเดินในเส้นทางนี้อีกและเมื่อก้าวเดินในเส้นทางนี้ ก็จะพบเส้นทางของตัวเองขึ้นมานะ